โย่สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม The Clean เช่นเคยนะฮะ กับ ROV ฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ช่วงนี้ วันนี้ก็มาเล่นเป็น fennik ฮะ พอดีว่าเคนฝั่งตรงข้ามป่าฝั่งตรงข้ามมาเลือกก่อนเป็นเคนฮะ การเล่นเคนไม่ควรเลือกก่อนนะ แบบนี้ fennik ก็หวานนะฮะ เป็นตัวแก้ทางธรรมชาติฮะ ก็ช่วยลดภาระ roam ฮะจะได้ไม่ต้องออกของเปิดตาฮะ โอเคครับ เปิดมาก็มาฟาร์ม buff แดงก่อนนะ เพิ่ม damage ช่วงต้นเกมฮะ ก็ฟาร์มป่าเป็น ตามไทม์ไลน์ฮะ ฟาร์มค่อยๆฟาร์มไป ตรงกลางฝั่งตรงข้าม mage น่าจะเป็นตูเลนฮะ ถ้าเดาไม่ผิด ตอนนี้ตูเลนปล่อยเลนกลางว่างฮะ เคลียร์ creep แล้วก็ไปฟาร์มตามไทม์ไลน์ต่อฮะ
To the fastest go the spoils.
fennik ป่าใช้ท่าหนึ่งในการหากินนะทำให้ฟาร์มไวขึ้นนะ นี่ดูสถานการณ์ด้านบนไปด้วย รอจังหวะเข้าฮะ ฝั่งตรงข้ามป่าเป็นเคนนะ เวลามาเราก็จะเปิดตาได้ฮะ พยายามจะโยน skill ฝั่งตรงข้ามถอยเข้าป้อมไว้ก่อนนะ เคนมาฮะ โอเคฮะ ลาวิว เก็บมังกรก่อนนะ เพื่อความได้เปรียบในการ fight ฮะ มีกาวร่ามาเสริมทัพ จังหวะนี้เคนเข้ามาครับไม่โดนอะไรฮะจังหวะนี้โยน skill เข้าไปโดนตูเรนฮะเรียบร้อยฮะเก็บตูเรนมาได้ครับ first blood ฮะ โอเคฮะ กลับไปฟาร์มตามไทม์ไลน์เดิมฮะ แต่เหมือนว่าเคนจะซ่าเข้ามาฮะ ลาวิวยิงไปเรียบร้อยฮะกาวราเก็บมาได้ฮะจากลูกกระจอกฮะ โอเคครับเคลียร์ creep ไป เหมือนด้านบนจะลงมาเล่นเลนกลางกันเยอะฮะตอนนี้ กลับขึ้นไปช่วยเพื่อนเลนบนฮะจังหวะนี้ตัวเรนไม่รอดฮะโดนเราเก็บไปฮะมาปิดจังหวะให้เพื่อนฮะ ฟาร์มต่อฮะ เป็นป่าที่ค่อนข้างพิ้วฮะ fennik ลงเลนกลางเจอเคนนะจังหวะนี้โยน skill เข้าไปแบบนี้รอดยากฮะเคนพยายามจะหนีแต่หนีไม่ได้ฮะ เรียบร้อยโดนเก็บไปฮะ ศัตรูตามธรรมชาติฮะ การเลือกเคนพยายามไม่ว่าจะ offlane หรือป่าก็เลือกตอนหลังๆเกมฮะ มอทอสพยายามถึกฮะก็ยิงไล่ไปก่อนฮะ เพราะว่าถ้าเลือกมาก่อนก็จะโดนแก้ทางแบบนี้ฮะพอดีผมเล่นเคนบ่อยฮะก็เลยโดนบ่อยเหมือนกันนะ อันดับแรกไม่ควรมี fennik ฮะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมี fennik ก็อย่าจับเคนมาเล่นนะ จังหวะนี้ขึ้นไปช่วยเพื่อนนะเหมือนเพื่อนจะไล่อาต้ามาฮะจังหวะนี้โยน skill เข้าไปไม่รอดนะอาต้า พยายามจะขึ้นไปแวนแต่ลาวิวเก็บไปได้ฮะ โอเคครับฟาร์มป่าต่อฮะ กลับไปการเล่นกลางฮะเจอกับตูเลนนะ โยน skill เข้าไปตูเลนหนีไปได้ฮะ เอามังกรก่อนนะ เพิ่มความได้เปรียบให้เพื่อนนะ แล้วค่อยกลับมา buff ฟ้าฮะต่อฮะ เหมือนตูเลนพยายามดันเลนกลางฮะ เพื่อนไปกันได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลับมากันเลนบนฮะเหมือนแวนกับอัตตาจะพยายามดันเลนบนฮะโยน skill เข้าไป โดดเข้ามาติด skill ฮะไล่ตามนะฮะจังหวะนี้ วิ่งคู่วิ่งคู่เหมือนแวนจะสวนนะ โยน skill เข้าไปเรามีกลิ้งฮะเข้าไปกลางวงอัดหน้าฮะเรียบร้อยฮะเก็บมาได้ฮะ แต่ไม่ fight ต่อฮะให้เพื่อนเก็บไปฮะอย่าไปหิวฮะ เรียบร้อยฮะ กลับมาฟาร์มต่อฮะ เพิ่มความได้เปรียบให้ทีมฮะ พยายามอย่าอยู่เลนนานฮะ เก็บ object ไหนได้ก็เก็บ object ไปก่อนฮะ แวะมาเวทฮะ เหมือนเคนจะหายไปจากระบบฮะตอนนี้ มาฮะ โผล่มาแบบนี้เรามีกิ้งฮะโยนอัน skill ulti ฮะเรียบร้อยฮะโดนเก็บไปฮะเคน ตูเรนพยายามจะเข้ามาเสริมทัพฮะ กด ulti ไม่เข้าหรอก มีมอทอสมาฮะ เรายังพอมีกิ้งหลบได้ฮะโยน skill เข้าไป พยายามยิงต่อฮะถ้าเขาสู้เขาก็อาจจะเสียเปรียบฮะ สวยฮะนาตยามาช่วย โยน skill เข้าไปไล่ฮะจังหวะนี้เรียบร้อยฮะมอทอส กลายเป็นหม้อทอดไปเลยฮะ fennik เป็นป่า carry ที่เล่นสนุกฮะ แต่ต้องมีของนิดนึงนะฮะ ไม่มีของก็ยิงช้าฮะ ให้เพื่อนดันเลนกลางเราลงมาดันเลนล่างฮะ ถ้าไปออกกันตรงกลางก็อาจจะทำให้เกมจบช้า เรามั่นใจในทีมฮะ สวย โอเคครับเน้นไปที่ป้อม ฝั่งเราได้เปรียบฮะดูสกอร์แล้วก็น่าจะจบไวฮะเกมนี้ เน้นดันเน้นเคลียร์ฮะ โยกฮะโยก fennik สายโยก โอเคครับมีตูเรนมาแต่เหมือนจะโดน skill เข้าไป แหลกป้อมไปเลยฮะ นิดเดียว ฝากด้วยนะคลิป กลับไปเติมเลือดก่อนฮะ จังหวะนี้ตูเรน เรียบร้อยฮะ ไหลไปแล้วฮะโดนเก็บไป ด้านล่างเมื่อกี้ไม่แตกฮะ คีฟทำหน้าที่ไม่สำเร็จฮะ กลับมาหาตังต่อฮะ เพื่อความได้เปรียบฮะยิง item ห่างยิงจบไวฮะ ตอนนี้ก็10 นาทีแล้วฮะ เหมือนเคนจะหายไปจากระบบเลยฮะแทบจะไม่โผล่หน้าเลยฮะ โอ้โออยู่ด้านบนฮะ ดักพุ่มฮะ fennik ดักพุ่มไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ฮะบางทีศัตรูเห็นฮะ แต่ดักทางเดินนะก็น่าจะมีผลอยู่ฮะ พยายามดันนะให้เพื่อนดัน เลนกลางและเลนล่างฮะ เวทได้เวทฮะ สวยฮะลาวิว ตอนนี้เพื่อนโยกเลนให้ละ เคนโดนเก็บไป ด้านบนมีตูเรนมาคอยรับ แต่เหมือนจะรับไม่ไหวฮะตอนนี้ก็ทะลุทะลวงฮะ สามทางเรียบร้อยฮะ กดอันติช่วยเพื่อนไป อาตาพยายามจะ skill เข้ามา โยน skill เข้าไป เก็บอาตามาได้ฮะ เหลือตูเลนฮะ แต่เหมือนตูเลนจะมีสไลด์หนีฮะ โยน skill เข้าไปไล่ก่อนฮะ หนีไปได้ฮะเน้นจบป้อมฮะ จบป้อมเพื่อน เราไม่ยื้อฮะ ลดภาระทีมฮะก็ขอบคุณทีมนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่รับชมและกดไลค์กดติดตามทุกท่านนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะ นี่ก็ fennik ป่าฮะ ตัวแก้ทางเคน ธรรมชาติเลยฮะโดนแน่ๆ MVP ไปฮะ ก็ถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบเคนก็หยิบ fennik มาก็ไม่เสียหายฮะ ทำให้ลดภาระ roam ไปได้ในตัวฮะไม่ต้องออกเปิดตาฮะ ส่วนใครมีเทคนิคดีๆเทคนิคลับๆของ fennik ก็แวะมาแนะนำกันได้นะฮะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ ก็แรงน้อยค่อยๆไต่ฮะค่อยๆฝึกกันไปฮะ ฝึกไปด้วยกันนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ ROV เด็ดๆสนุกๆมันๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม The Crin ขอตัวไปไต่แรงก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย